สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังมองหารถบัส 2 ชั้น แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะพาเพื่อนๆมาดู รถบัส 2 ชั้นยี่ห้อเบนซ์นะฮะ Mercedes-Benz ibc 360 แรงม้า Common Rail นะครับ นะฮะเดี๋ยววันนี้เอาใจสายที่กำลังหารถหน่อย หารถห้างนะฮะอยากได้รถ ใช้งานนะฮะดีสักคัน เดี๋ยววันนี้ก็คืออามาช่วยน้องนะน้องน้องน้องเจ้าของรถอ่ะเพิ่นอยากปล่อยอยากขายนะครับ อยากขายนะฮะ เหตุผลอะไรไม่รู้นะฮะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ราคาไว้ให้นะฮะท้ายคลิป มาช่วยโพสต์ช่วยน้องโพสต์ขายหน่อยนะครับ นะฮะรถหลังจากรถตัวเองขายไปแล้วนะฮะ นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอเชียงคานนะริมแม่น้ำแก่งคุดคู้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยตัดแต่ด้านหน้าเลยนะครับ คือคันนี้ เป็นเบนซ์เดิมๆของ ห้างของ 99 เลยนะครับ ก็ไม่ได้ ทำทรงอะไรเดิมๆเลยนะ ถูกต้องตามกฎหมายหมดเลย นะฮะตามวิดีโอที่อาร์มถ่ายเลยนะครับ นี่รถวัยรุ่นนะ ชัยเจริญนะครับ ใส่บาซูก้าแต่งแล้วก็ มีสติกเกอร์ เรามาดูหน้ารถ คือหน้ารถเนี่ยอามชอบนะ เนี่ยดูหน้ารถนะฮะ หน้ารถสวยนะ อันนี้ก็คือใส่เป็นไฟกระพริบลูกเล่น คือเดิมตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ พลาสติกแบบปิด ทึบไปหมด แต่ว่าพี่เจ้าของรถก็แบบ ทำให้มันดูมีมิติขึ้นมานะฮะ ไฟหน้านะฮะ แล้วก็ หน้าดำโหดๆหน่อย แล้วก็มี roll bar สแตนเลสนะครับ นี่ ทำหน้าให้มันดูโหดๆหน่อยนะครับ เมื่อกี้สอบถามน้องคนขับบอกว่าหันหัวมาจาก งานเขาใหญ่นะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ โรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราเอาภายนอกกันก่อน นะฮะ ก็ รถใช้งานของจริงลูกค้าก็อยู่จริงๆ <laughs> นะครับ นะฮะทรงด้านข้างก็เดิมๆ แล้วก็ wrap เป็นสีลักษณะเหมือน two-tone สีดำกับสีขาวนะครับ ชัยเจริญทัวร์ นี่เบอร์โทรตามนี้เลยครับ 0631426506 นี่จะโทรมาเช่ารถก็ได้ จะโทรมาซื้อก็ดีนะฮะ คันนี้เดิมๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ย ช่วงล่างห้าง 8 ล้อ ซุ้มประตูอะไรก็ยังเป็นเดิมๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไป วิ่งอะไรนะ ท่องเที่ยววิ่งทัวร์จีนวิ่งอะไรก็ได้นะ สีก็เป็นสีเหมือนรถ สบายๆนะครับนะแต่ใครชอบ ลายการ์ตูนลายดอกไม้ก็ไปเพิ่มเติม สีอาร์มให้ 70% 60% แล้วกันยังได้อยู่ครับยังไปซื้อแล้วยังไปวิ่งงานได้อยู่นะฮะแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าหมายถึงว่า ถ้าไม่ชอบสีนี้นะฮะ เสียงเครื่องก็ตามฉบับของเบนซ์เลยนะฮะ นี่ ตามฉบับของเบนซ์ นะฮะก็ด้านบนก็ ยังมี กล้องหลังนะมีกล้องหลังแล้วก็ไฟติดอยู่ด้านบนนะครับ ยังเป็นเดิมๆอยู่ นะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของอาร์มมองว่า เบนซ์ใช้ดี ในเรื่อง ของการใช้งาน แล้วก็ในเรื่องของอะไร อันนี้เรารีวิวจากคนใช้งานจริงนะ อะไรถูก แล้วก็ ทนทาน นะครับไม่ค่อยงอแง แต่พูดตามตรงก็ ในเรื่องของรูปทรงนะเพื่อนๆอาจจะถ้าใครไม่ชอบตัวถังแบบนี้ก็ อาจจะไปแต่งคือเหมือนว่าเราซื้อเอาช่วงล่างนะฮะ ซื้อเอาช่วงล่างเอาแบรนด์นะฮะแต่ว่าตัวถังเราไม่ชอบเราก็ไป renovate ใหม่นะครับ ไป renovate ใหม่นะฮะเพราะของพวกนี้มันทำได้ แต่ว่าช่วงล่างเนี่ย มันทำยากนะครับทำยากช่วงล่างเนี่ย ถ้าใครไปเจอรถช่วงล่างไม่ดีก็ปวดหัว วิ่งงานไปไม่จบนะปวดหัวตายเลยนะครับ ดูหลังแล้วรถไม่มีนะฮะแล้วเราจะมาดูด้านมุมนี้กันลองดูนะฮะ ก็อันนี้ด้านหน้า ไฟบาซูก้าตรงด้านบนนี่ถ้ายึดไม่ดีเนี่ยมันชอบ คือมันต้านลมพอมันมีหมวกนะมันแบบเหมือนมันต้านลมแล้วมันก็แบบงัดขึ้นนะครับมันต้านลมแล้วมันก็งัดขึ้น ธรรมดานะเดี๋ยวก็ต้องขันน็อตให้แน่นหน่อยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองอีกด้านหนึ่งนะครับ นะฮะทรงมันก็จะเป็นทรง เบนซ์นะทรง99พูดง่ายๆนะฮะ ทรง99เลยนะครับ เก็บสีหน่อยนะผมว่าไปทำสีก็แจ่มแล้วนะ ถ้าเกิดคนกำลังหารถห้างที่ไม่เน้นทรงเนี่ย ผมว่าตรงรุ่นเลยตัวเนี้ย ได้เลย นะครับ ถามว่าราคาต่อรองกันได้คุยได้นะครับ คือ สาเหตุที่เจ้าของเขาอยากขายนี่คือหลักๆเลย ด้วยความที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ น้องเขาเลยอยากได้ทรงแบบ นะ ทรงที่แบบเฟี้ยวฟ้าวหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันตามจริงนะครับ คือ อาร์มเล่นเบนซ์มา6 ปีอ่ะ เป็นอะไรที่เหมือนเราก็อยากหาความท้าทายใหม่อะไรอย่างเงี้ย แต่รถใช้ดีนะครับรถใช้ดีไม่มีอะไรนะฮะรถใช้ดี นะครับอันนี้ก็รถก็วิ่งงานตลอด ก็คือเจ้าของไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะเขาก็วิ่งงานเดือนนี้ก็เต็มเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดขายได้เขาก็ขายอะไรอย่างเงี้ยถ้าขายไม่ได้ก็ใช้งานไปด้วยนะครับ รถก็ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ล้างเลยเดิมๆเลยครับนี่มาแล้วครับ พอดี เจ้าของรถเขาไปกลับรถมา ให้เราดูรอบหนึ่งนะฮะ นะฮะ นิ่ม นิ่มสไตล์เบนซ์เลยนะฮะ ไปละ ยังนะยังไม่ไปอยู่ กลับรถเพื่อที่จะหันหัวออกไปโรงแรม นะฮะ น้องอยากปล่อยนะครับอยากขายก็ เราก็ ช่วยเหลือกันเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะก็คือเจ้าของรถเขาก็โพสต์ขายในกลุ่ม รถบัส2ชั้นในกลุ่มซื้อขายนะครับแต่ว่า เราก็ ช่วยด้วยนะฮะเผื่อใครที่กำลังตามหารถห้างแล้วเป็นแบบนี้อยู่ นะครับตามหาอยู่ก็ ดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ดูได้เลยนะ ราคานะครับราคาตอนนี้เปิดไว้เนี่ย1,700,000ต่อรองนะครับต่อรองได้คุยได้ แล้วก็ยังมีขายดาว เห็นน้องบอกว่า วางเงินมา700,000เลยนะฮะแล้วไปส่งต่อกับเจ้าของ นะครับ เดี๋ยวเราขอไปดูภายในชั้นบนลองดูว่า มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในชั้นบนให้เปิดไฟดูเพราะว่า ชั้นบนนี่มันจะ เขาเรียกว่าอะไรมี โอ้แต่มีลูกค้าแล้วอะครับเอาดูแค่คอนโซลแล้วกัน คอนโซลก็ทำมาใหม่แล้วนะเนี่ยครับ คอนโซลใหม่หมดละเครื่องเสียงอะไรคุ้มหมดเลย นะฮะ รถใช้งานมาหมดนะครับ คือผมอะพอรถเข้าโรงแรมแล้ว เอางี้เดี๋ยวผมขึ้นเป็นภาพนิ่งให้ดูเลยละกันเพราะว่า คือผมมาต้องวันนี้มันบอลไทยเตะไง บอลไทยไทยเกาหลีใต้แล้วคลิปวิดีโอนี้ต้องจะลงวันนี้นั่นแหละครับลงให้เลย ก็เลยเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาภาพนิ่งขึ้นให้ดูแล้วกัน มันมีลูกค้าอยู่ภายในนะฮะ เราก็อยากรีบมาถ่ายเพราะว่า ตั้งใจอยากจะถ่ายมาหลายรอบแล้วแต่ว่ามันก็พลาดกันมาโดยตลอด คือ เราว่าง รถวิ่งงานรถจอดเราวิ่งงานอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ เป็นอะไรที่ ไม่ว่างกันนะครับ นะฮะ สำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่นะ นี่มีตัวทีด้วยนะ ทำตัวทีให้เรียบร้อยหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นภาพนิ่งก็ประมาณนี้เลยภาพนิ่งนะฮะภายในชั้นบน ชั้นล่างก็แสงสีไฟเครื่องเสียงนี่ก็คือทำมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ หน้าสวยนะ หน้าสวย หรือว่าใครมีเบนซ์อยู่แล้วอยากจะทำหน้าแบบนี้ก็ได้นะ ก็ดูดีเหมือนกัน ดูดีเหมือนกันนะครับตัวเนี้ย หลายมุมมองดี สวยอะ คือมันก็ดูดีในฉบับของเบนซ์นะครับนะ แล้วแต่คนชอบเรื่องรูปทรง ภายในก็อย่างนี้นะครับก็อามขึ้นภาพนิ่งไปให้ดูแล้วแล้วก็ มันก็ไม่ต่างแอร์ก็จะเป็นแอร์หลังคาเนาะพูดถึงแอร์ หลังคาเย็นนะครับ ราคา 1,700,000 เงินสดต่อรองคุยกันได้ หรือว่าถ้าใครอยากจะดาวก็ วางดาวมา 700,000 นะครับก็ เดี๋ยวรายละเอียดการส่องการผ่อนเดี๋ยวลองโทรคุยกับเจ้าของรถเลยนะเบอร์นั้นเลยนะ ลองโทรคุยกันดูครับผมไม่แน่ใจ แต่เพียงแค่ว่า อาร์มกับน้องเขาคือเรารู้จักกันนะครับก็ วิ่งอยู่ในโซนภาคอีสานเหมือนกันนะครับมาลงมาดูรถได้ นะครับลงมาดูรถได้ที่อุดรหรือขอนแก่น นะฮะ โอเค สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากอันนี้ก็เอาของดีมาแนะนำเพื่อนๆที่ใครกำลัง มองหารถอยู่ นะครับหรือใครกำลังอยากจะเช่ารถ ก็ดูคลิปนี้ได้นะ ของรถชัยเจริญทัวร์ นะครับ เจ้าของรถชื่อสิงห์นะฮะ นะครับขับเองนะเจ้าของรถขับเองนะครับไม่ได้จ้างลูกน้องขับ เดี๋ยวไปดูตรงห้องคนขับหน่อย นิดนึง คือยังเดิมๆหมดนะอามดูแล้วแหละ ตามจริงหมดเลยเพื่อนๆอุ้ยนี่เห็นไหม นี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ อันนี้ ยังอยู่ครบเหมือนเดิม อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำไหม67อ่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยมันก็เย็นฮะ
เอา
ดีกว่ารถพี่อีกนะเนี่ย
ไอคอนี่ปรับตั้งไว้นะยังไม่ได้ปรับลง
อ๋อเนี่ยอุณหภูมิคือการดูความร้อนของเบนซ์มันก็จะดูจากนี้ครับอันนี้ 67 อ๋อ
ตัวที่สอง กดอันนี้ก็ข้างนอก
ข้างนอกข้างในนะ อันนี้ก็คล้ายๆรถอาร์มแหละครับ
นี่ครับข้างนอก32
ข้างนอก32กดได้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
ใช้ได้หมด
นะฮะ
งานครบ
เนี่ยฮะเกียร์คือเกียร์แต่งเกียร์แต่งเกียร์แต่ง
ลบใหม่พี่
รถวัยรุ่นนะก็แผงสวิตช์เปิดไฟมิกนะมีเครื่องเสียงใหญ่ละ นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนของคนขับ
อันนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตทบทวน ทุกท่านที่
โอเคก็คอนโซลคนขับก็จะประมาณนี้ เป็นคือรถใช้งานน้องบอกว่ารถวิ่งงานอยู่อาจจะขออภัย นะครับ นะนี่มั่นใจได้เลยใครได้ไปนี่ เห็นสภาพรถวิ่งงานอยู่ นะฮะรถวิ่งงานอยู่ <laughs> เพิ่งมาถึงเชียงคาน นอนเชียงคานหนึ่งคืนนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็กลับ มีไปทะเลลงจากนี้ไปทะเลไหม
วันนี้26ถึง29อยู่พัทยาพี่จากนี่
26 ถึง 29อยู่พัทยา
1 ถึง 4 เมษายนอยู่สัตหีบ
1 ถึง 4 เมษาอยู่สัตหีบโอ้โห ไม่งานเยอะว่ะ
พอได้วิ่งเลย
เห็นไหมครับ งั้นการรถเนี่ยมันจริงๆแล้วแต่ความชอบนะทรงก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าการบริการแอร์เย็นขับดีเนี่ย แค่นี้ก็จบแล้วครับนะแต่ว่าเจ้าของรถเขาอยากจะเปลี่ยนรถเฉยๆนะเป็นความชอบส่วนตัว ไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะถ้ารถไม่ดีก็คงจอดแล้วแหละ รถไม่ดีก็จอดไม่วิ่งงานนะฮะแต่อันนี้คือความชอบส่วนตัวอยากจะเปลี่ยนรถ
ต้องอัพด้วย
ใช่ไหม ไอวงการรถบัสเนี่ยเพื่อนๆจะรู้จักกันดี เราซื้อรถป้ายแดงมาอย่างเงี้ย แรกๆก็ใช้รถเก๋งเงี้ยนานๆไปก็อยากเปลี่ยนเป็น รถ สูงอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า นะฮะ โอเคฝากคลิปนี้ไปด้วยใครสนใจก็ดูวิดีโอนี้แล้วก็โทรมาหาเจ้าของรถได้เลย นะครับคุยรายละเอียดการซื้อขายกันมาดูรถตัวจริงแล้วก็ว่ากัน นะฮะเจ้าของใจดี โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ